สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้ว จอดถึง โอ้ย ทางนี้คือมีแต่หอยเน่า
โอ้ ลูกใหญ่ว่ะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่
นี่ก็เอาได้นี่ นี่ อันนี้เราก็เอานะ
อ๋อ ทำไมอะ
ฮะ
กินได้เหรอ
กินได้หมดแหละ แต่ว่าหรือจะไม่เอาก็ได้ ปล่อยให้มันโต เนี่ยกำลังผัดอร่อยเลย แต่ว่าเราจะหาแต่ตัวใหญ่เนาะ ใช่ไหม นี่ เอาตัวใหญ่ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เสร็จแล้ว นี่
ลึกนะเฮ้ย เอาเหรอ
เอา เอานี่ ใส่แยงครับ เดี๋ยวผมสิหว่านแหพี่น้องเบิ่ง ผู้ลางคนสงสัยว่าตั๋น อรรถพลหว่านแหเป็นบ่
งมหอยเป็นบ่
นี่
มันจะหอยกาบ
เขาสิเอาแต่หอยกาบเด้อครับพี่น้อง หอยลายเสือสิบ่เอาเด้ รอบนี้
เอา เราก็ไม่เอาลายเสือ
เราจะเอาหอยกาบ หอยกาบไง นี่พี่น้อง หอยลายนี่ หอยลายตัวน้อยนี่ ตัวน้อยนี่สิบ่เอานี่ เขาจะเอาสองตัวนี้ นี่ลักษณะนี้สิ เอาพอ นี่ก็หลายอยู่ตัวนี้ หลายอยู่ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตเปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนกล้องจะเข้า ใส่หมวกกันน็อก <laughs> บ่ได้เอาหมวกคาวบอยมา เอาหมวกกันน็อกมา บ่เป็นหยัง โอ้ หม่องนี้ โอ้ เหยียบแหแล้วตัวนี้ เดี๋ยวออกก่อน ให้พ่อดลเมี้ยนแหก่อน สิมาหว่านแหสู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย งมหอยก่อนขั้นแรก โอ้ นี่ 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 มันสิแทง ลักษณะการอยู่มันสิแทง มันสิแทงไปในดินสิ เขาก็ค้นหา เห็นบ่ นั่นถืกแล้ว เห็นบ่ นี่ ถืกแล้ว
เขาพางมหอยพะเยเนี่ยว่ามันเหีย
<laughs> หนีเอาพร้อม <laughs> พ่อใช่ว่างมหอย คือหนีไปหว่านแหผู้เดียว คุณอีพ่อวัน อ๋อ ครับ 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 มาพ่อ มาหว่านเนี่ย
อยู่บ้านบ่
แม่น ตั้งกล้องก่อน บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำพี่น้อง ตั้งจังซี่ละ ตั้งใส่เนาะบัดนี้ เฮ็ดท่าดีๆ ก่อน ที่แนมเห็นบ่เนี่ย ให้พ่อดลถือให้ก็ได้ หมานครับพี่น้อง หอยของผมเนี่ยของพดลของผมยังไม่ได้
ของผมอ๋อของตั๋นเนี่ยนี่ตั๋นหวานครับ
นี่แกะก่อน บ่แม่นโอ้ ได้หลายเติบตัวนี่พี่ปลาขาวปลาตะเพียน
ตั๋นหวานนี่พี่น้องนี่
บ่แม่น นี่แหละผมกำลังสิว่ารอบต่อไปนี่พี่น้อง แต่หอยตายกันหลายอยู่เด้ นี่พี่น้องหาอยู่หากินมันหยุดชิวๆครับพี่น้อง
ตั๋นหวานนี่พี่น้องนี่
บ่แม่นนี่พี่น้องเสียได้เห็นผมบ้านต่อไปนี่แหละ
คือหวานเก่งเหรอตั๋นหวาน
บ่ได้บ้านโดนแล้ว
ผมเป็นคนเก็บป่าอย่างเดียวพี่น้อง
<laughs> อย่าตัวข้าเจ้า
พอโดนวานบ่แม่นหรอกครับ
ปุ่นประมาณ ปลาขาวกับปลาตะเพียน
จับไปก่อน โอเคอะไรนี่ฮะ
ปลาขะแยง ตะเพียนนะครับ ตะเพียนน้อย บอกเปลือกบอกให้กระไร
ไม่ตายกันเลย
หอยตายลายอยู่
คนมาหาหอยแต่ว่าไปคนเดียวงอมๆเนี่ย
<laughs> เอาเฮียผม
ได้เหี่ยวนี่ก็ไปคนเดียวคน ไม่สนใจใครแล้ว ปลา ปลานี่ถือปลักอะไรด้วยนี่
ปลาขะแยงปลาขะแยง ปลาขะแยงเนี่ยปลา
รู้สุดยอดเลยเด้
หักเงียงครับ
ให้อยู่แล้ว
เป็นคนแผ่เลย
แพ้กับแพ้คักเลยเด้
แผ่บวม แมน
ปรากฏครับปรากฏ
ปรากฏ มันสีใหญ่กว่าปลาขะแยงเนาะปลาขะแยงมันสีน้อยๆ อยากมองเอาเปลือกหอยออก
ถ่ายได้พี่น้องเด้อแป๊บนึง
โอ้ยโฮมแล้วพี่น้องเมฆควันนี่เป็นบุญของลูกหลานครับ
รอแป๊บนึงสั่นแล้ว เอาให้ออกให้นั่งกัน เดี๋ยวหาว่าบานบด มัน
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ตายยัง
ปรากฏ
ตาบอดไม่ตาบอดบนไหม ไอ้คนรอปลาไหลดิพี่น้องรอปลาไหลเลย
แต่หากินมัน
จะหากินมัน
<laughs>
หากินมันนี่พี่น้อง บ่รอครับจะหากินมัน ไปใส่กัน ไปบ้านได้เขาเจ้าก็ว่า
อย่ามาอีก
มาอีกเด้อ
ดับ
พอ
วิธีการหักเงียง
ปรากฏนี่เขาว่า พอดีแหละบอสได้กินแกงนี่
ไข่พร้อมด้วยนี่
บอส
ไข่บ่นี่
ไข่นี่เนาะ
ไข่
บดไข่นี่
มึงทองอึ้งลึง หักเงียงนะพี่น้อง หักเงียงออก
เขาต้องเอาออกพี่น้อง
เงียงเนาะทางพุ่น
ฮะ
เงียงละพ่อ เอา
นี่ก็
เหียขาด
ไม่ขาดด้วย โน่
เอา
โอ้บาทเดียวครับ เนาะ อาจับกล้องให้มาวันนี้ มาเบิ่งพระเอกวานแหครับ วานทั้งใดก็ได้ครับ บางคนมันติดวานแหมน
วันใส่
เสื้อเลยๆครับว่า มันต้องกลุ่ม
ฮะ
มันต้องกลุ่มขึ้นเลข8
ผมขึ้นเลข8ตัวนี้ขึ้นเลข0มาได้บ่
เพราะเพิ่นเป็นทหารมาหลายหลายปี เพิ่นไปฝึกวิทยายุทธมาเยอะ
ทางบ่ต้องเอาออกเนาะเปลือกหอยนี่เนาะ เบิ่งก่อนมันอันนี้บ่ แตกบ่เนาะ อายเขาด้วยนี่บ่แตกดิ โอ้ย
ครับเบิ่ง
อีสายบ่
พี่น้องทางใดดีทางคุณก็ได้พุ่นนะ
ประเด็นคืออีสายด้วยนี่
อีสายครับ โอ้ หากินคนเดียวพุ่นเลย เพิ่นว่าจะมางมหอยสุดท้ายบ่ได้มางมหอยเลยครับ นะครับ ติด
ยังพ่อ
เพิ่นว่าไว้ทั้งคุณเลย เอาเบิ่งพี่น้องไปเรื่อง เดี๋ยวเอาทั้งเรือเลยครับผม ครับเบิ่งครับดีๆครับ
ไปวะ
ช็อตเด็ดครับ เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคพี่น้องไปให้พ่อไปหาพี่น้องก็จบคลิปนี้ก็ค่อยหาซอยกัน ได้อยู่พี่น้องโอ้บ่อายเขายังไงก็บ่อายเขา บ่ได้บ้านโดนแล้ว
โอ้ยบ้านเดินแล้ว
แต่ก็โอเคป่ะโอเคป่ะ
ลองเพลงกลับไม่ดูครับนี่ก็ถูกใจเลย
แต่กลางอยู่โอเคเกินความคาด
อุ้ยหอยหลายอีหลีว่ะ
แม่นี่
หอยกาบนี่เนี่ย เยอะมากเลย
ได้ช็อตเด็ดเลย คุณทุกคนบ่เคยเห็นตาละพ่นวันแหเลย
แมนหอยหลาย เนี่ย
แม่น
หอยกาบ
หอยกาบหอยกาบ
เขาไปยังกินวันเดียว
ผัดก็ได้ลวกก็ได้ลวกจิ้มก็ได้ ผัดใส่โหระพาแซ่บ หาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ หาอยู่หากินกันได้ค่อยมาพอกันพุ่นละ
เอออยู่
ฮะ
8 นาทีเลย
นั่นแหละบอกถ่ายไว้ก่อนนี่แล้วไง
ไปก่อนโลด หลาย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe อ่ะ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พวกเขาน้ำกันแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ